Show Time Podcast brought to you by
ใหม่ สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง
ร่วมย้อนเวลาไขคดีที่ 100 กับแฟ้มลับที่หายไปในงาน File Not Found On Site 5 มีนาคมนี้ณ True Digital Park ติดต่อซื้อบัตรได้ที่ Line @mission to the moon หรือติดตามรายละเอียดต่างๆได้ในแฟนเพจ Mission to Pluto ด่วนบัตรมีจำนวนจำกัดใกล้หมดแล้วนะครับ แล้วไปเจอกันนะครับ
เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้คูลเลสและนี่คือรายการ Show Time by Mission to Pluto นะครับสำหรับในตอนนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นตอนที่ 2 ของ Conversation with a Killer The Ted Bundy Tapes ซึ่งเมื่อสัปดาห์ก่อนนะก็ได้มีการเผยแพร่ตอนแรกไปนะก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากจากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนในตอนที่ 2 นี้เราจะมาดูบทสรุปแล้วก็จุดจบของเจ้าฆาตกรอำมหิตเท็ดบันดี้ว่าเขาจะได้พบกับจุดจบอย่างไรนะเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับแต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของ podcast นะผมก็ต้องขออนุญาตเตือนอย่างที่ผมได้เตือนเอาไว้ในทุกๆตอนว่าถ้าใครที่ต้องการจะเสพอรรถรสของภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้เต็มๆด้วยตัวเองแล้วก็ขอหยุด podcast ตอนนี้เอาไว้ก่อนไปชมสารคดีกันให้เรียบร้อยแล้วเรามาคุยกันในส่วนของคอมเมนต์นะครับและสิ่งที่ต้องเตือนเพิ่มเติมก็เช่นเดียวกันกับตอนที่แล้วครับเนื้อหาของภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้เนี่ยมีความรุนแรงสูงมากนะเพราะฉะนั้นทุกท่านที่สนใจก็เตรียมอกเตรียมใจในการรับรู้เรื่องราวที่อาจจะชวนหดหู่เอาไว้ด้วยสักนิดนึงนะครับความเดิมตอนที่แล้วครับหลังจากที่เท็ดถูกจับตัวได้จากพยานและหลักฐานในคดีลักพาตัวแคโรลเดรานส์ที่รัฐยูทาห์แต่ถึงกระนั้นความผิดของเขาก็ยังอยู่แค่ฐานลักพาตัวครับเพราะไม่มีหลักฐานว่าตัวเขาเคยกระทำความผิดในรัฐอื่นหรือเคยฆ่าคนมาก่อนจนกระทั่งนักข่าวเริ่มขุดคุยว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหมที่เท็ดจากยูทาห์จะเป็นเท็ดเดียวกันกับที่รัฐวอชิงตันจึงเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างรัฐกันเป็นครั้งแรก แต่แม้ว่าเขาจะถูกจับตัวถูกตั้งข้อหาและตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วก็ตามก็ยังมีคนจำนวนมากปักใจเชื่อว่า เขาไม่น่าจะเป็นผู้ร้ายตัวจริงครับเนื่องจากรูปลักษณ์ภายนอกของเขาที่หล่อเหลาสะอาดสะอ้านและฉลาดการศึกษาสูงเป็นถึงนักเรียนกฎหมายก็จะมีกองเชียร์กองอวยคอยสนับสนุนและดิสเครดิตพยานหลักฐานที่มีหรือแม้กระทั่งต่อว่าต่อขานตัวผู้เสียหายครับว่าตัวแคโรลเดอรานส์เนี่ยจำผิดความจำไม่ดีหรือว่า กลั่นแกล้งตัวเท็จหรือเปล่านะครับในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1976 เท็ดขึ้นศาลเป็นครั้งแรกเขาทำงานร่วมกับทีมทนายอย่างหนักในการต่อสู้คดีให้ตัวเองเคยถูกสัมภาษณ์ออกสื่อทีวีก็หลายต่อหลายครั้งและเกือบจะหลุดจากคดีด้วยนะแต่สุดท้ายก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงฐานลักพาตัวทำให้เขาขอร้องให้มีการรอลงอาญาครับเพราะเป็นคนที่ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยฮะแต่ก่อนที่ศาลจะตัดสินว่าอนุญาตให้เขารอลงอาญาหรือไม่เนี่ยศาลได้เชิญจิตแพทย์มาตรวจสภาวะทางจิตของเท็ดก่อนค่อยพิจารณาซึ่งผลออกมาว่าเขาไม่ผ่านครับ จิตแพทย์คนนี้เนี่ยให้ความเห็นว่าไม่ว่าเท็ดจะเคยก่อคดีอะไรมาก็ตามนะถ้าปล่อยตัวเท็ดไป ไม่ว่าเขาจะเคยก่อคดีอะไรมามันมีความสุ่มเสี่ยงมีโอกาสที่เขาจะกลับไปก่อเหตุอีกครั้งครับนั่นทำให้เขาต้องรับโทษจำคุกทันทีซึ่งโทษของการลักพาตัวเนี่ยอยู่ที่สูงสุดจำคุก15ปีด้วยกันและระหว่างที่เขาถูกจำคุกอยู่ที่เรือนจำยูทาห์นั่นเองครับเจ้าหน้าที่รัฐโคโลราโดก็พบหลักฐานที่จะยืนยันเอาผิดเขาในคดีฆาตกรรมแครินแคมเบลที่โคโลราโด เพราะพบโบชัวโรงแรมที่ผู้ตายไปพัก พบใบเสร็จการเติมน้ำมันบริเวณโรงแรมและมีพยานพบเห็นตัวเท็จในโรงแรมคืนวันเดียวกันกับที่ผู้ตายได้หายตัวไปด้วยเหตุนี้รัฐยูทาห์จึงส่งตัวเท็ดไปโคโลราโดครับเพื่อสืบสวนดำเนินคดีฆาตกรรม ซึ่งระหว่างที่เขาย้ายไปอยู่โคโลราโดเนี่ยเขาก็ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำชั่วคราวครับแล้วก็เตรียมพยานหลักฐานเพื่อที่จะต่อสู้คดีที่ตัวเขาเองเป็นผู้ถูกกล่าวหา เดือนมิถุนายน 1977 เช้าวันหนึ่งระหว่างพักฟังการสอบสวนคดีครับเท็ดโดดออกจากหน้าต่างชั้น2ของห้องสมุดศาลสถานที่ที่เขาใช้เตรียมพยานหลักฐานมาสู้คดีทั้งที่ไม่ได้สวมกุญแจมือไม่ได้ถูกล่ามโซ่ตรวนไม่มีมาตรการคุ้มกันตัวใดๆเกี่ยวกับตัวเขาเลยครับถือว่าเป็นความหละหลวมมากๆนะครับสำหรับผู้ต้องหาที่ถูกกล่าวหาว่าได้ก่อคดีฆาตกรรมนะครับคนถูกกล่าวหาว่าก่อคดีฆาตกรรมแต่การคุมตัวนั้นหละหลวมเหลือเกินครับซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้ตำรวจตั้งด่านตรวจรถทุกคันในเมืองแต่ก็ไม่มีใครพบเห็นเท็ดเลยพอเหตุการณ์ข้ามวันแล้วยังจับตัวเท็ดไม่ได้เนี่ยชาวบ้านก็เริ่มขนปืนออกมาล่าเท็ดกันทั้งเมืองด้วยตัวเองครับถึงขนาด FBI ต้องส่งกำลังเข้ามาช่วยเพราะในตอนนี้เท็ดเป็นผู้ร้ายก่อคดีในหลายรัฐที่กำลังหลบหนีซึ่งหลังจากผ่านไป6วันและมีการระดมเจ้าหน้าที่จำนวนมากในการติดตามล่าเนี่ยพวกเขาถึงจะจับตัวเท็ดได้สำเร็จครับวันที่30ธันวาคมปี 1977 เป็นเหตุการณ์ในช่วงใกล้วันปีใหม่นะครับผู้คุมเอาอาหารเย็นไปส่งที่ห้องเท็ดครับแต่พอตื่นเช้าขึ้นมาก็พบว่าเขายังไม่ได้กินอาหารพอไปดูที่เตียงนอนปรากฏว่าเขาได้หายตัวไปแล้วเท็ดซึ่งอดอาหารจนเหลือน้ำหนักราว140ปอนด์หรือ63กิโลนะฮะ มุดออกช่องไฟบนเพดานห้องขังตัวเอง คลานไปห้องพักผู้คุม หยิบเอาเสื้อผ้าผู้คุมมาใส่แล้วเดินออกประตูหน้าของเรือนจำครับและคราวนี้ก็ไม่มีใครหาตัวเขาเจออีกเลยครับการหลบหนีในครั้งนี้เนี่ยสะเทือนไปถึง3รัฐที่เขาก่อคดีครับคือวอชิงตันยูทาห์แล้วก็โคโลราโดเจ้าหน้าที่วุ่นวนหาตัวเท็ดว่าจะกลับมาถิ่นเดิมของเขาตำรวจรัฐรอบๆก็ระดมกำลังคนมาช่วยกันตามหาติดต่อคนรู้จักเท็ดทุกคนสืบเบาะแสว่าเท็ดอยู่ที่ไหนซึ่งตัวเขาเองก็รู้ดีว่าตำรวจจะต้องไปดักเจอเขาหากเขากลับไปสถานที่เดิมๆที่เขาเคยไปหรือพบเจอกับคนที่เขาเคยรู้จักมาก่อนเขาจึงไปเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่และตัวตนใหม่ที่เมืองอื่นครับ 11 มกราคม ปี 1978 เท็ดซึ่งหนีจากเรือนจำโคโลราโดได้ ขึ้นรถบัสไปเดนเวอร์ แล้วไปต่อเครื่องบินไปลงชิคาโกหลังจากนั้นก็ขึ้นรถไฟแอมแทร็กไปเอนอาร์เบอร์ไปดูฟุตบอลทีมมหาวิทยาลัยของตัวเองมาแข่งกับมหาวิทยาลัยมิชิแกนหลังจากนั้นก็ขโมยรถขับไปแอตแลนตาแล้วก็ขึ้นรถบัสไปสู่ปลายทางที่รัฐฟลอริดาซิริรวมเวลาครึ่งเดือนที่เขาหลบหนีครับเขาก็มาถึงเมืองเทเลอาซีรัฐฟลอริดานั่นเองที่นั่นเขาพักอยู่หลายสัปดาห์นะครับก่อนจะก่อคดีสะเทือนขวัญครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาครั้งหนึ่งนั่นก็คือการที่เขาบุกเข้าหอพักนักศึกษาหญิงมหาลัยฟลอริดาในเวลา 2:30 พร้อมท่อนไม้โอ๊คครับ และได้ทำการข่มขืนและใช้ไม้ทุบศีรษะนักศึกษาหญิงเสียชีวิต2คนคือมาร์กาเร็ตโบแมนและลิซ่าลีวีและอีก2คนได้รับบาดเจ็บสาหัสในขณะที่ตำรวจกำลังวุ่นวายกับเหตุการณ์ที่หอพักนักศึกษาหญิงนั่นเองครับ พวกเขาก็ได้รับสายแจ้งเหตุอุกฉกรรจ์อีกที่หนึ่งซึ่งห่างออกไปแค่6บล็อก6ช่วงตึกครับซึ่งเมื่อตำรวจไปถึงก็พบว่ามีหญิงสาวถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสนอนจมกองเลือดอยู่โชคดีที่เธอไม่เสียชีวิตนะฮะภายในคืนนี้คืนเดียวเท็ดลงมือทำร้ายคนไปถึง5คนโดยเขาเข้าใจว่าเขาฆ่าเหยื่อทั้งหมดทิ้งได้สำเร็จนะแต่ในความเป็นจริงมีผู้เสียชีวิต2คนและรอดไปได้3คนด้วยกันการกระทำในครั้งนี้ของเขาเนี่ยราวกับว่าเป็นสัตว์ป่ากระหายเลือดที่ห่างหายจากการฆ่าไปนานเพราะถูกจองจำครับหลังจากถูกปลดปล่อยเขาก็เลยออกอาละวาดเป็นโศกนาฏกรรมเช่นนี้ครับแต่อย่างไรก็ตามแม้จะมีการสูญเสียแต่การลงมือในครั้งนี้ทำให้ตำรวจฟลอริดาได้หลักฐานชิ้นสำคัญจากการชันสูตรศพ เพราะการก่อเหตุในครั้งนี้เนี่ยมันสดใหม่มากนะก่อเหตุครั้งนี้ตำรวจพบศพผู้เสียชีวิตในครั้งนี้พบผู้เสียหายพบผู้เคราะห์ร้ายพบเหยื่อเลยทันทีไม่ใช่ว่าถูกฆ่าและนำไปทิ้งเอาไว้ในสถานที่ที่ไม่มีคนพบเห็นเวลาผ่านไปหลายเดือนจนศพเสียสภาพไปหมดแล้วไม่สามารถพิสูจน์อะไรใดๆได้นะแต่ในคราวนี้ตำรวจสามารถพบศพเลยทันทีทำให้พวกเขาได้พบกับหลักฐานชิ้นสำคัญครับ หลักฐานชิ้นสำคัญที่ว่านั้นก็คือ รอยกัดที่ศพ ซึ่งมันสามารถใช้ระบุตัวตนของผู้ลงมือได้ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็ทันตกรรมนะครับหลังจากเกิดเหตุสะเทือนขวัญแบบนี้นะครับต้องบอกว่าชาวฟลอริดาเนี่ยช็อกกันทั้งเมืองเพราะว่าพวกเขาไม่รู้เรื่องเหตุในรัฐอื่นมาก่อนและมันห่างไกลกันมากชนิดที่เรียกว่าคนละฟากประเทศนะครับในรัฐก่อนหน้านี้ในเมืองก่อนหน้านี้ที่เท็ดก่อการเนี่ยเขาอยู่ด้านตะวันตกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกาแต่เมื่อเขาหนีมาฟลอริดาเนี่ยถ้ากางแผนที่ดูฟลอริดาจะอยู่ด้านตะวันออกเฉียงใต้นะคือเรียกว่าจากสุดทวีปไปอีกสุดประเทศอีกฝั่งหนึ่งกันเลยทีเดียวซึ่งในตอนแรกที่มีข่าวออกไปเป็นวงกว้างว่ามีคนบ้านะออกมาทำร้ายคนคืนเดียว5รายนะมีผู้เคราะห์ร้าย5รายเนี่ยในช่วงแรกที่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้กระทำนะเขารู้แต่ว่ามีผู้ร้ายลอยนวลอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้และเป็นใครก็ไม่รู้นะครับชาวบ้านถึงกับออกมาซื้ออาหารกักตุนและเก็บตัวล็อกบ้านแน่นหนาเพราะว่ากลัวมีฆาตกรที่ไม่มีใครรู้จักอาจจะเดินปะปนอยู่ในถนนที่ไหนก็ได้ครับในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ปี 1978 เมืองเล็กๆที่ชื่อเลคซิตี้ในฟลอริดาครับเท็ดลงมืออีกครั้งในคราวนี้เป็นเด็กน้อยอายุแค่ 12 ขวบชื่อคิมเบอร์รี่ไดแอนลีชเขาได้ลักพาตัวเด็กสาวคนนี้นะจากบริเวณโรงเรียนแล้วก็มีผู้พบเห็นมากมายซึ่งในอีก 5 วันต่อมาที่เพนซาโคลาฟลอริดาเท็ดก็ไปนอนอาบแดดที่ชายหาดก่อนจะถูกจับตัวได้เพราะว่าตำรวจโบกรถที่เขาขโมยมาแล้วก็ขัดขืนการจับกุมครับเหมือนคราวที่แล้วเลยก็คือไปเอารถที่ขโมยมาขับ แล้วตำรวจเห็นว่าเอ๊ะมันมีพฤติกรรมน่าสงสัยแล้วรถก็เหมือนกับมีรายงานว่าถูกขโมยมาก็เลยเรียกโบกให้จอดและเขาก็ไม่จอดต้องมีการ ขับหนีต่อสู้ขัดขืนการจับกุมทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับเขาได้แต่ในช่วงแรกที่เขาถูกจับกุมได้เนี่ยเขาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขาชื่อเคนเนธไมส์เนอร์และมีหลักฐานเป็นบัตรประชาชนปลอมด้วยนะครับแต่เจ้าของชื่อตัวจริงหลังจากที่ทราบเรื่องก็ออกมารีบยืนยันตัวตนอย่างรวดเร็วว่านั่นไม่ใช่ผมนะแต่เท็ดเมื่อจนแต้มแบบนี้ก็ยังไม่ยอมเปิดเผยว่าชื่อจริงนามสกุลจริงตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นใครซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็สร้างความงุนงงให้กับเจ้าหน้าที่อย่างมากนะเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าไปจับใครมาได้นะไอ้หมอนี่มันชื่ออะไรก็ไม่มีใครรู้แล้วก็ไม่ได้ต้องสงสัยด้วยว่าเคยทำผิดอุกฉกรรจ์อะไรมานะเป็น จอห์นโดคนหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จักรู้แค่ว่าขโมยรถนะครับจนกระทั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเช็ครถของเท็ดมาครับแล้วได้รู้ว่า รถคันนี้เนี่ยอยู่ในย่านหอพักนักศึกษา เจ้าหน้าที่ในท้องที่ที่เขาก่อเหตุจึงรีบรุดไปสอบสวนเขาทันทีแต่เท็ดก็ยังเล่นเกมพูดจาวกวนปั่นหัวเจ้าหน้าที่ไปเรื่อยแต่สุดท้ายเขาก็ยอมเปิดเผยชื่อตัวเองแลกกับการติดต่อหาอลิซาเบธแฟนเก่าของเขาซึ่งเขาพยายามบอกลิสว่าเขาป่วยแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ครับแน่นอนว่าเท็ดตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมนักศึกษาที่หอพักหญิงทันทีและจากประวัติการใช้บัตรเครดิตที่เขาขโมยมาเขาก็ยังเฉียดใกล้โรงเรียนที่เด็กน้อยอายุ12คิมเบอร์รี่หายตัวไปด้วยซึ่งในที่สุด1เดือนครึ่งหลังจากนั้นก็มีการพบศพเด็กน้อยครับเมษายนปี 1978 ตำรวจมาแจ้งกับเท็ดบันดี้ให้ทราบว่าพวกเขามีหลักฐานจะมาเอาผิดเท็ดแล้วเท็ดตอบไปบอกว่าถ้าคุณหาตัวฆาตกรที่กระทำความผิดที่คุณคิดว่าผมทำคนนี้เจอเมื่อไหร่แล้วก็เขาน่าจะต้องฆ่าผู้หญิงมาแล้วเป็นเลข3หลัก ใน6รัฐด้วยกัน นี่คือความโอหังอันร้ายกาจของเท็ดบันดี้ครับคือลักษณะการพูดแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการท้าทายตำรวจว่า พวกนายไม่รู้หรอกว่าคนคนนี้เป็นใครแล้วถ้าเกิดว่าต่อให้นายรู้นายจับได้ไอ้คนคนนี้น่าจะฆ่าผู้หญิงมาร่วม100คนได้แล้วมั้งจากใน6รัฐนะครับก็ถือว่าเป็นคำพูดที่ค่อนข้างจะท้าทายมากๆเลยทีเดียว ตำรวจจับเขาขึ้นรถไปสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งที่นั่นมีทันตแพทย์3คนรอเขาอยู่ เมื่อเท็ดเห็นเขาก็โวยวายคลุ้มคลั่งทันทีแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะตำรวจมีหมายศาลเท็ดก็เลยถูกตรวจช่องปากอย่างละเอียดเมื่อวันที่การพิจารณาคดีมาถึงเรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ครับเพราะทั้งรายละเอียดของคดีฆ่าข่มขืนสะเทือนขวัญความรุนแรงมันค่อนข้างจะสูงเหยื่อมีจำนวนมากและบุคลิกของเท็ดเองที่ทำให้เรื่องนี้เป็นจุดสนใจจนกระทั่งต้องมีการถ่ายทอดสดระหว่างพิจารณาคดีมีนักข่าวมาจาก50รัฐและ90ประเทศเข้าร่วมการพิจารณาคดีในครั้งนี้ครับ พฤษภาคมปี 1979 การพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้นทางทนายจำเลยของตัวเท็ดเนี่ยเห็นทรงคดีแล้วบอกว่าขอให้ต่อรองกับศาลขอรับสารภาพเพื่อลดโทษเหลือแค่จำคุกตลอดชีวิตไม่ถึงประหารก็พอซึ่งเท็ดก็ตกลงกับทีมทนายของตัวเองครับคุยกันหลังบ้านบอกตกลงแต่พอถึงหน้างานเท็ดกลับคำครับไม่ยอมรับสารภาพพร้อมกับบอกว่าทนายของเขาเนี่ยไร้ประสิทธิภาพสู้ภาษาอะไรเปิดคดีมาก็จะบอกให้ผมยอมเลยผมไม่ยอมหรอก และเขาก็ขอเปลี่ยนทนายแต่ศาลไม่อนุญาตนะครับแต่อนุญาตให้มีทนายเพิ่มในทีมและเท็ดก็ขอที่จะสู้คดีด้วยตัวเองครับทนายคนใหม่ที่เข้าร่วมทีมของเท็ดเนี่ยบอกให้เขาสู้ในข้อกฎหมายเป็นบุคคลไร้ความสามารถหรือวิกลจริตนะครับแต่ศาลก็ตัดสินว่าเขามีความสามารถเป็นบุคคลมีความสามารถอย่างรวดเร็วและตลอดเวลาที่พิจารณาคดีเท็ดก็เฉไฉไปเรื่องอื่นตลอดพูดจาเลอะเทอะเปลี่ยนประเด็นไปเรื่อยเช่น ขอเปลี่ยนเมนูอาหารในเรือนจำหรือขอเพิ่มหลอดไฟส่องสว่างในห้องคุมขังของตัวเองเพราะเขาอ้างว่าการกินอยู่ที่ลำบากเนี่ยมันทำให้เขาเตรียมต่อสู้คดีได้ไม่มีประสิทธิภาพครับเมื่อถึงเวลาที่มีการสอบสวนคดีจริงๆเท็ดลุกขึ้นซักค้านพยานที่ไปถึงสถานที่เกิดเหตุและให้อธิบายสถานที่เกิดเหตุและสภาพศพอย่างละเอียดซึ่งไม่เป็นประโยชน์กับตัวเขาเลยนะครับแล้วพอทีมทนายของตัวเองทำหน้าที่ได้ดีซักค้านพยานซึ่งไม่เห็นหน้าเขาในสถานที่เกิดเหตุหรือว่าเห็นแล้วไม่ชัดเจนแต่ระบุตัวว่าเป็นตัวผู้ชายคนนี้แหละที่ก่อการแน่ๆซึ่งในเชิงกฎหมายเนี่ยมันอ่อนมากๆนะเพราะว่าคุณไม่ได้เห็นหน้า ผู้ก่อการคุณจำเขาไม่ได้แต่คุณมามั่วชี้ว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นผู้กระทำความผิดเขามีข้อต่อสู้ที่ดีมากๆที่จะชนะคดีนะครับแต่เท็ดก็ไล่ทนายคนนี้ในทีมของเขาออกอย่างไม่มีเหตุผลครับราวกับว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องการจะเป็นคนที่ถูกพิจารณาว่ามีความผิดจริงๆเสียให้ได้เลยทีเดียวและสุดท้ายครับวันสำคัญก็มาถึงเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจปล่อยหลักฐานเด็ดของคดีนั่นก็คือรอยกัดซึ่งมีการหล่อฟันออกมาเป็นโมเดลหลักฐานนะรวมถึงลักษณะการกัดที่มีความพิเศษเฉพาะตัวในคดีนี้ซึ่งรอยกัดนี้เนี่ยมันจะเป็นรอยกัดซ้อนครับลักษณะคือมีการ งับลงไปที่ตัวเนื้ออย่างรุนแรง แล้วก็ดึงขึ้นมาครับดึงเนื้อกัดแล้วก็ดึงเนื้อขึ้นมาแล้วกัดซ้ำลงไปอีกครั้งครับเกิดเป็นรอยกัดซ้อนรอยกัดแฝดซ้อนกันซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายครับรอยกัดชนิดนี้เนี่ยบ่งบอกลักษณะฟันของผู้ก่อการซึ่งเป็นฟันเกย์และจากการพิสูจน์ก็พบว่ามันตรงกับฟันของเท็ดเลยจริงๆครับในที่สุดครับวันอ่านคำพิพากษาก็มาถึงหลังจากที่มีการประชุมกันถึง6ชั่วโมงครึ่งคณะลูกขุนของฟลอริดาก็มีคำตัดสินว่าเท็ดมีความผิดจริงซึ่งนี่เป็นเพียงคดีฆาตกรรมแรกของเขาเท่านั้นนะที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดเพราะว่ามีหลักฐานเพียงพอนะครับ พฤศจิกายนปี 1979 การพิจารณาคดีฆาตกรรมที่2คดีอุ้มฆ่าเด็กน้อยอายุ12ขวบในรัฐฟลอริดานะครับซึ่งศาลก็ตัดสินว่าเขามีความผิดจริงที่นี่เขาขอเบิกพยานปากเอก1ราย ซึ่งเธอเป็นผู้หญิงที่ชื่นชมในตัวเท็ดครับคือเป็นเพื่อนกันมานานนะแล้วก็เหมือนกับแอบชอบแอบหลงรักกันมาเธอเป็นคนคนเดียวแทบจะในโลกนี้ที่เชื่อว่าเท็ดเป็นผู้บริสุทธิ์และในการสืบพยานครั้งนี้เนี่ยเท็ดขอเธอแต่งงานกลางศาลครับคือเรียกผู้หญิงคนนี้มาเป็นพยานและตัวเองก็ทำหน้าที่เป็นทนายจำเลยเป็นทนายของตัวเองในขณะที่ซักสอบปากคำพยานคนนี้อยู่ก็ขอเขาแต่งงานซะอย่างนั้นเลยครับแต่ถึงกระนั้นนะคำพิพากษาของคณะลูกขุนก็ยังยืนเหมือนเดิมว่าเขาเป็นคนมีความผิดและถูกส่งไปอยู่เรือนจำ แต่ในระหว่างนั้นนะที่เขาอยู่ในเรือนจำครับ เขายังแอบไปมีเพศสัมพันธ์กับพยานผู้หญิงคนนี้ไม่รู้เล็ดรอดกันเข้าไปในเรือนจำได้อย่างไรจนผู้หญิงตั้งท้องและทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกัน1คนครับชื่อโรสครับ เมื่อเท็ดกลับมาที่ห้องขังแดนประหารนะฮะระหว่างที่เขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว หลายๆสำนักเนี่ยเขาไม่มีความรู้สึกผิดต่อสิ่งที่ได้กระทำลงไปทั้งสิ้นและยังภูมิใจกับมันมากด้วยและไม่เคยสารภาพสักครั้งว่าตัวเองทำผิดแม้แต่ครั้งเดียวขนาดที่ว่านักข่าวคนที่สัมภาษณ์บอกว่าจะเอาเรื่องนี้ไปตีพิมพ์เป็นหนังสือเท็ดก็บอกว่า จะเขียนอะไรก็เขียนไปเถอะผมไม่สนขอแค่ให้มันขายดีก็พอแล้วครับ ในปี 1984 ครับหลังจากเหตุการณ์คดีสะเทือนขวัญซึ่งเกิดขึ้นมากมายในทศวรรษที่ 70 ทางการสหรัฐก็เริ่มคิดค้นระบบฐานข้อมูลกลางที่ใช้ในการวิเคราะห์วิธีและรูปแบบการกระทำความผิดในลักษณะนี้ซึ่งก็ใช้วิธีรวบรวมเอาจากปากคำของผู้ต้องหาและนักโทษหลายๆคนจากหลายๆคดีซึ่งเท็ดบันดี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเขาได้ให้ข้อมูลกับทางการไว้เป็นจำนวนมากแน่นอนว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นในคดีต่างๆที่เขาเป็นคนก่อหรือแม้แต่คดีอื่นๆก็ตามเนี่ยมันประเมินค่าไม่ได้แต่องค์ความรู้จากเหตุการณ์เหล่านี้ก็ได้วางรากฐานระบบการป้องกันการกระทำความผิดและติดตามผู้กระทำความผิดที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างที่เรามีอยู่ในปัจจุบันครับปี 1986 ครับเท็ดพยายามที่จะรื้อคดีของตัวเองออกมาต่อสู้ใหม่ครับซึ่งในคราวนี้เนี่ย เขาได้พบกับจิตแพทย์และมีการตรวจสอบสภาวะทางจิตของเขา ซึ่งจิตแพทย์ที่รับผิดชอบตัวเขาเนี่ยได้พบว่าเท็ดมีอาการของ manic depressive หรือว่าเรียกในภาษาปัจจุบันว่าเป็นโรคไบโพล่าครับคืออารมณ์ดีหรือก้าวร้าวผิดปกติสลับกันไปมาและซึมเศร้าด้วยนะซึ่งอาการนี้เป็นข้อต่อสู้ในชั้นศาลได้นะครับว่าเขาเป็นคนวิกลจริตซึ่งเป็นเหตุให้เขาไม่ต้องถูกประหารก็ได้ครับคืออาจจะต้องไปรักษาให้หายก่อนถึงจะประหารได้เนี่ยตามหลักกฎหมายนะถ้าเกิดว่าในกรณีที่ผู้กระทำความผิดเนี่ยเป็นคนวิกลจริตนะครับ แต่ด้วยแรงกดดันทางสังคมแล้วก็ภาคการเมืองเนี่ยทำให้ไม่มีผู้พิพากษาศาลคนไหนเลยที่กล้าตัดสินเป็นคุณให้กับเท็ดครับ หลังจากการเก็บงำข้อมูลเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมมาเป็นเวลา 11 ปี เท็ดก็ได้ยอมรับสารภาพและบอกเล่าเรื่องราวให้เจ้าหน้าที่รัฐทราบว่าเขาดำเนินการลงมือสังหารเหยื่อแต่ละคนอย่างไร อย่าลืมนะครับว่าคดีที่ทำให้เขาต้องรับโทษประหารเนี่ยเป็นคดีท้ายๆนะ2คดีที่เกิดที่รัฐฟลอริดาเท่านั้นซึ่งคดี2คดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่มีพยานหลักฐานค่อนข้างใหม่แล้วก็แน่นหนาครับแต่คดีเก่าๆของเขาที่รัฐวอชิงตันเนี่ยมันไม่สามารถสืบสาวมาถึงตัวเขาได้เลยนะซึ่งความจริงที่ถูกเปิดเผยออกจากปากเท็ดบันดี้เนี่ยน่าขนลุกมากๆเช่นเขายอมรับสารภาพว่าสังหารเหยื่อไปกว่า30คน เหยื่อบางคนถูกตัดหัวและนำไปฝังไกล50หลาแยกออกจากส่วนร่างหรือการที่เขามีเพศสัมพันธ์กับศพของเหยื่อซึ่งเป็นข้อมูลที่เขาไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนครับก่อนวันประหาร1วันครับฝูงชนออกมารวมตัวกันที่ภายนอกเรือนจำฟลอริดาถือป้ายโห่ร้องประกาศชัยชนะ Burn Bundy Burn และจัดงานรื่นเริงเล็กๆจุดพลุฉลองราวกับว่าเป็นเทศกาลนะมีการขายของที่ระลึกต่างๆกันเพียบและก็นักข่าวจากทั่วประเทศก็มารอถ่ายทอดสดเช่นกัน และสุดท้ายในวันที่ 24 มกราคม 1989 เท็ดบันดี้ถูกประหารด้วยเก้าอี้ไฟฟ้าที่เรือนจำรัฐฟลอริดานั่นเองครับแม้เรื่องราวของฆาตกรที่อำมหิตราวกับมัจจุราชของเท็ดบันดี้จะจบลงนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังสงสัยว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้คนคนหนึ่งสามารถที่จะก่อการอันแสนโหดเหี้ยมผิดมนุษย์เช่นนี้ได้ถึงแม้เราจะได้เห็นข้อมูลช่วงท้ายของการไต่สวนว่าตัวเขาเองเนี่ยมีอาการวิกลจริตนะ แต่ต้นเหตุที่ทำให้เกิดสภาวะการแบบนี้เนี่ยมันน่าจะมีความเป็นไปได้มาจากอะไร ตลอดเนื้อหาของสารคดีชุดนี้นะครับทีมงานพยายามที่จะเล่าข้อมูลผ่านการสัมภาษณ์คนใกล้ชิดของเท็ดตั้งแต่ครอบครัวเพื่อนฝูงและก็คนรักว่ามีความเป็นไปได้ว่าเขาเคยจะมีอดีตที่ขมขื่นในช่วงไหนของชีวิตบ้างหรือเปล่าประวัติของตัวเท็ดเองเนี่ยเวลาเขาเล่าเรื่องอดีตวัยเด็กของเขาแล้วก็ครอบครัวเขามักจะเล่าออกมาในลักษณะว่าเขามาจากครอบครัวที่เพียบพร้อมนะครับทุกคนรอบตัวเขาเป็นคนดีสมบูรณ์แบบแต่ในตอนที่เขาอายุ14เขาได้พบกับใบเกิดของตัวเองและในใบเกิดนั้นไม่ได้ระบุชื่อบิดา ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่สร้างบาดแผลทางจิตใจให้กับเขาเป็นอย่างมาก อีกทั้งปู่ของเท็ดซึ่งมีข่าวลือว่าปู่ของเขานี่แหละคือพ่อที่แท้จริงของเขานะครับหรือพูดง่ายๆว่าปู่ข่มขืนหรือว่ามีเพศสัมพันธ์กับลูกสาวตัวเองจนออกมาเป็นตัวเท็ดเนี่ย ก็มีประวัติใช้ความรุนแรงอยู่บ่อยครั้งจึงเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าเขาถูกทารุณทั้งทางร่างกายและจิตใจแม้แต่ผู้หญิงที่เขาเคยคบหามาก็ยังเคยให้ปากคำว่าเท็ดเคยกดเธอจมน้ำด้วยนะครับเพื่อนในวัยเด็กของเท็ดเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเท็ดเป็นเด็กที่เข้ากับคนอื่นได้ยากทำอะไรก็มักจะเชื่องช้าแล้วก็สู้คนอื่นไม่ได้ร่างกายก็ไม่ได้กำยำแข็งแรงพูดก็ไม่เก่งทำให้เขาโดนล้ออยู่เป็นประจำจนเขากลายเป็นคนที่ชอบแกล้งแล้วก็ชอบหลอกคนอื่น กลายเป็นคนโมโหร้ายชอบคุยโม้โอ้อวดเขาอยากเป็นคนสำคัญที่มีคนยอมรับนับหน้าถือตาอยู่เสมอ แต่ในความเป็นจริงเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนแล้วก็เป็นคนโดดเดี่ยว แต่ก็พยายามหลอกให้คนอื่นเชื่อว่าตัวเขานั้นเก่งกาจเกินความเป็นจริง เขาเรียนจบปริญญาตรีด้านจิตวิทยาที่มหาวิทยาลัยวอชิงตัน สมัยเรียนมหาวิทยาลัยเขามีแฟนสาวคนแรกชื่อไดแอน มาจอรี จีน เอ็ดเวิร์ด เธอเป็นคนสวย แต่งตัวเก่ง บุคลิกดี ฐานะดี แล้วก็ครอบครัวดี ทั้งสองคบกันอยู่นาน และความสัมพันธ์นี้ก็ส่งผลกับเท็ดในระยะยาว เนื่องจากธรรมชาติของการที่เป็นคนคุยโม้โอ้อวดของเขา แต่มักจะไม่ทำอะไรประสบความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอัน เมื่อเลี้ยงดูผู้หญิงที่ตนรักไม่ได้ ก็ถูกผู้หญิงเขาตีตัวออกห่าง จนทำให้เขาเกิดอารมณ์โกรธแค้นผู้หญิงฝังใจครับ เหมือนความรู้สึกว่าตัวเองถูกหลอก แล้วก็ถูกเหยียบย่ำจนอยากจะเอาคืนพวกเธอสำหรับข้อเท็จจริงเหล่านี้เนี่ยจะมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงไหน เท็ดกลายเป็นคนวิกลจริต เพราะความบอบช้ำทางจิตใจในวัยเด็ก และประกอบกับเหตุการณ์ประสบการณ์ต่างๆในชีวิตเหล่านี้ที่ทับถมรวมกันจริงหรือไม่ ผมขอยกให้คุณผู้ฟังทุกคนเป็นคนตัดสินใจก็แล้วกันนะครับ แน่นอนครับผมคงต้องจบวิดีโอนี้ด้วยข้อคิดที่ว่าเราได้อะไรจากเรื่องราวอันน่าเศร้านี้ครับซึ่งผมก็ลิสต์ออกมาได้ประมาณหนึ่งอยู่เหมือนกันว่าข้อที่ 1 การไม่ประสานงานกันของเจ้าหน้าที่ในช่วงต้นของการสืบสวนคนหายข้ามเขตก็ไม่มีใครรู้ซึ่งจริงอยู่นะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นในระดับ50ปีก่อนนะมันเป็นโลกในสมัยที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตและแม้แต่คอมพิวเตอร์ก็ยังไม่ได้แพร่หลายนะครับ ทำให้การเดินทางของข้อมูลก็ใช้เวลานานแล้วก็ช้ามากแต่ถึงกระนั้นในยุคปัจจุบันถ้าเราสำรวจการทำงานของรัฐขึ้นมาจริงๆการประสานงานหรือเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานที่เราใช้ชีวิตอยู่ในสังคมยุคปัจจุบันนี้อยู่ในขั้นไหนกันแล้วครับถ้ามันแค่สร้างความลำบากหรือชักช้าในการทำธุรกรรมกับรัฐเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สร้างความเดือดร้อนหรือความสูญเสียสักเท่าไหร่ แต่หากมันเป็นเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ความเป็นความตายหรือสวัสดิภาพของประชาชนมันก็ไม่ควรจะเป็นเรื่องที่ผู้มีอำนาจจะนิ่งดูดายอยู่เฉยนะครับข้อที่2ครับรูปลักษณ์ภายนอกไม่ใช่สิ่งที่ไว้ใจได้เสมอไปครับเท็ด บันดี้เป็นต้นแบบของฆาตกรคนแรกๆที่มาในฉากหน้าอันสวยหรูเขาเป็นคนหน้าตาดีการศึกษาดีประวัติดูขาวสะอาดน่าคบหาไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่มีอันตรายเลยซึ่งนับจากวันนั้นนะเราก็ได้เห็นคดีอุกฉกรรจ์มากมายที่เกิดขึ้นด้วยน้ำมือของคนที่มีสถานะทางสังคมไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่มีคนนับหน้าถือตาหรือว่าอยู่ในสถานะสูงนะเป็น ผู้ที่มีฐานะร่ำรวยหรืออย่างไรก็ตามเนี่ยก็สามารถที่จะก่อคดีในลักษณะนี้ได้ครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องคอยเตือนใจให้ระมัดระวังตัวอยู่เสมอว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆและอย่าตัดสินคนจากภายนอกข้อที่3ครับเท็ดเคยอยู่คณะกรรมการอาชญากรรม Seattle Crime Commission ทำให้เขารู้กระบวนการขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่ รู้ว่าเวลามีการสืบสวนตำรวจจะมองหาอะไรให้ความสำคัญกับอะไรและมองข้ามอะไรจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาหลบหนีได้นานมันอาจจะสะท้อนถึงกลุ่มเจ้าหน้าที่หรือผู้มีอำนาจที่อยู่ใกล้ชิดและเข้าใจช่องโหว่ของกฎหมายหรือระเบียบปฏิบัติหากเขาเหล่านั้นเป็นผู้กระทำความผิดเสียเอง เราจะหาทางป้องกันได้ยากมากครับและข้อสุดท้ายการเรียกร้องสิทธิที่เท่าเทียมไม่ควรเป็นสาเหตุหรือข้ออ้างในการก่ออาชญากรรมต่อผู้หญิงครับ แนวคิดที่ว่าผู้หญิงแต่งตัวไม่ระมัดระวังหรือว่าทำตัวไม่เหมาะสมเป็นเหตุให้พวกเขาเนี่ยเป็นเหตุให้พวกเธอเนี่ยต้องถูกก่ออาชญากรรมเนี่ยถือว่าไม่สมควรจะนำมาใช้เป็นข้ออ้างในการกระทำความผิดอีกต่อไปแล้วครับคนที่มีจิตใจผิดปกติจนสามารถที่จะทำร้ายเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่างไร้มนุษยธรรมน่าจะเป็นปัญหาที่ตัวบุคคลมากกว่าการจะโทษเหยื่อหรือการมีอยู่ของสื่อลามกว่าเป็นตัวกระตุ้นเราเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเท่านั้นครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภาคที่2ของ Conversation with a Killer ครับ The Ted Bundy Tapes เป็นวิดีโอสารคดีที่รวบรวมบทสัมภาษณ์ของ Ted Bundy ซึ่งหลายๆช่วงหลายๆตอนฟังแล้วมันน่าขนลุกแล้วก็น่ากลัวจริงๆสำหรับคนร้ายที่ดูภายนอกดูดีแต่ข้างในจิตใจเนี่ยมีความดำมืด สุดแท้อย่างถึงจริงๆนะ หวังว่าคุณผู้ชมทุกคนคงจะได้รับสาระและความบันเทิงจากวิดีโอในตอนนี้แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับไว้พบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Show Time Podcast Presented by.
ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง